ฉลองน้องใหม่มาฝึกงานวันแรก พาน้องมากินอะไรแซ่บๆกันดีกว่า
เนี่ยอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ เดี๋ยวพวกพี่เลี้ยงเอง
น้องคะ เดี๋ยวเอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งลาบหมูคอหมูย่างไก่ย่างแล้วก็เอาซุปหน่อไม้ด้วยค่ะ พวกแกเอาอะไรอีกไหม
เอาข้าวเหนียวสี่นะคะ ปิมมาเราอีกไหม
ไม่เป็นไรละค่ะ แค่นี้ก็เยอะแล้ว
อร่อยนะแกร้านเนี้ย
อืมแซ่บอ่ะ อ่ะฟิล์ม
น้องคะเก็บตังค์หน่อยค่ะ
ถ่ายบิลไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไปหารกัน
ได้ หารสามเนาะ
เอ้าทำไมหารสามอ่ะแกคิดปิมด้วยเหรอ
จะคิดน้องทำไมอ่ะก็คิดแค่พวกเรานี่ไง
เอ้า ทำไมคิดฉันด้วยอ่ะพวกแกบอกว่าจะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ถ้าแกไม่ช่วยจ่ายแล้วแกจะมากินด้วยกันทำไมอ่ะ
ฉันก็อุตส่าห์มาช่วยไงนี่ถ้าฉันไม่มาด้วยนะกินกันไม่หมดหรอกเยอะขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะ แต่ไอ้ที่เยอะๆเนี่ยคือแกสั่งเองทั้งนั้นเลยนะ ยังไม่น่ามาบอกว่ามาช่วยกินอีก
เอ้าพวกแกบอกให้สั่งเลยนี่ขอบใจที่เลี้ยงนะ
ขอบคุณพี่อุ้มกับพี่อีฟมากเลยนะคะ ให้หนูช่วยหารค่าอาหารก็ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรน้องปีบอกพวกพี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว
พี่หมายถึงตัวแถมอ่ะกล้าเสนอหน้ามาเนาะ
พอพอพอด่าจนน้องเขากลัวหมดแล้วก็เลี้ยงมาแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ
จริงๆแล้วเนี่ยพวกพี่สวยน่ารักแล้วก็ใจดีมากนะไม่ได้เวอร์ชั่นร้ายแบบนี้หรอก งั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าพี่พามากินอีกนะ
สาวๆชานมไข่มุกกันไหม
เลี้ยงปะ
เรื่องอะไรต้องเลี้ยงคะใครจะสั่งอะไรก็จ่ายเองสิ
งั้นฉันไม่เอาก็ได้
อ่ะใครจะกินอะไรก็สั่งเอาแล้วกันเอา
เออพวกแกฉันว่าจะทำแซนด์วิชขายอ่ะช่วยอุดหนุนหน่อยดิ
แล้วขายยังไงอะ
กล่องละ69 บาทค่ะเพื่อน
อุ๊ยราคาแรงอยู่นะ
แต่ฉันใช้แต่ของดีๆทำเลยนะแพงหน่อยแต่ว่าคุ้มแน่
อ่ะงั้นพวกฉันเอาคนละกล่องแล้วกัน
เอาของไปแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินกันด้วยนะจ๊ะ
อุ๊ยไส้แน่นดีนะ69 บาทก็คุ้มอยู่ เอ้า ทำไมไส้มันมีแค่นี้อ่ะ
ก็ฉันใช้วัตถุดิบอย่างดีไงต้นทุนมันก็เลยแพงแต่ว่าอร่อยใช่ไหมล่ะ แล้วพรุ่งนี้มีใครเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ รอบเดียวพอ
เอาอะไรเนี่ยของก็แพงแล้วจะให้ฉันขายอะไร20หรือไง
จะคิดแพงอ่ะฉันไม่ว่านะแต่ช่วยทำให้มันสมราคาหน่อยเถอะ
งั้นฉันไปถามแผนกอื่นก็ได้
ฉันว่าแล้วคนขี้งกขายของจะกล้าใส่ไส้ให้เยอะๆได้ไง
แต่ให้แค่นี้ก็น่าเกลียดเกินไปว่ะขายกันร้อนเงินอ่ะ
โอ๊ย อย่างมันเนี่ยนะร้อนเงิน เห็นแบบเนี้ยบ้านรวยจะตาย
แล้วทำไมทำตัวแบบนี้วะ
ก็นิสัยมันไง เอาแต่ได้ไม่เคยนึกถึงคนอื่นหรอก ใกล้หยุดยาวแล้ว อดทนไว้ไอ้อุ้ม อีกนิดเดียว
แล้วคิดไว้หรือยังว่าจะไปเที่ยวไหนคะสาวหึ
แผนฉันน่ะเป็นล้านแต่สุดท้ายนะ นอนไม่ฟื้นอยู่บ้านค่ะ แล้วน้องปิมอ่ะจะไปเที่ยวไหนไหม
อ๋อ หนูจะกลับบ้านที่เพชรบุรีนะคะ
อืม อย่าลืมของฝากพี่ด้วยนะปิม
โอ้ยของแบบนี้ไม่มีใครเขามานั่งของอะนะ
เอ้าใครไปเที่ยวไหนก็ต้องมีน้ำใจซื้อของมาฝากกันป่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูซื้อขนมมาฝากแล้วกันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซื้อเปลืองเงินหนูยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่เลย
อืมใช่ แค่หนูอยากซื้อมาฝากเนี่ยพวกพี่ก็ดีใจแล้วจ้ะ
ถ้าพี่ๆอยากได้อะไรอ่ะฝากหนูซื้อได้นะ
อืมถ้าฝากซื้ออะพวกพี่โอเค งั้นพี่ฝากซื้อขนมได้ไหมอะไรก็ได้ที่ขึ้นชื่ออะ
เอองั้นพี่ฝากด้วยแล้วกันแต่ว่าเอาอย่างเดียวนะไม่ต้องแบ่งมาเยอะแล้วก็เก็บตังค์กับพวกพี่
งั้นพี่เอาน้ำตาลโตนด2 โลน้ำตาลสด3 ขวดแล้วก็หม้อแกง2
หมวยนี่แกจะสั่งอะไรเยอะแยะน้องมันจะขนมาหมดได้ยังไง
งั้นพี่เอาแค่นี้ก็ได้จะหมดใช่ไหมเดี๋ยวพี่แชทไปอีกรอบแล้วกัน
ได้ค่ะ พี่ๆสวัสดีค่ะ
โห เยอะแยะเลยเนี่ย
อันนี้ของพี่อีฟค่ะ ส่วนอันนี้ของพี่อุ้ม
ขอบใจจ้ะ ขอบใจนะน้องปิมนิดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูซื้อมาฝาก
โหไม่ได้หรอกพวกพี่อะฝากซื้อนะต้องจ่ายสิ
ของพี่อุ้มกับพี่อีฟคนละ100ค่ะ
มา
โอเคเรียบร้อยจ้ะ
สองถุงนี้ของพี่หมวยนะคะ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวพี่โอนให้นะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ถุงของฝากพี่ใช่ปะ ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ พวกพี่อะไม่ได้งกของฝากนะแต่ที่มันทำอะน่าเกลียดเกิน
อืมนั่นดิหยิบไปขนาดนั้นอะทำไมไม่เอาไปให้หมดเลยวะ
แกลองพูดให้มันได้ยินสิเชื่อปะว่ามันเอาจริงนะ มันคงไม่รู้ตัวหรอกว่ามันทำแบบเนี้ยน่าเกลียดมากอะ แต่ยังไงก็ขอบใจปิมมากนะไว้เดี๋ยวพวกพี่จะซื้อของมาฝากบ้าง
เอองั้นเย็นนี้พาน้องไปกินเค้กที่คาเฟ่ไหมมันมีคาเฟ่เปิดใหม่อะสวยมาก
เบาๆหน่อยสิแกเดี๋ยวแขกไม่ได้รับเชิญก็ไปด้วยหรอก
ฮัลโหลแป้ง ไม่ได้คุยกันนานเลยนะเดี๋ยวนี้ เออคิดถึงมากไว้เดี๋ยวไปนัดกินข้าวกันปะ เออเดี๋ยวฉันส่งร้านให้นะฉันดูรีวิวมาแล้วร้านเนี้ยแกชอบแน่ จ้าเจอกัน
หมวย วันนี้ฉันเลี้ยงเองไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
ขอบใจมากนะแก
อืม
แป้งฉันยังอยากคุยกับแกอยู่เลยอะวันหลังนัดกินข้าวกันใหม่ดี
ได้ดิ ว่างๆไว้นัดกันใหม่
อืมไปกันดีกว่า เนี่ยพี่คิดถึงเปามากเลยนะตั้งแต่เปาออกไปเราก็ไม่ได้เจอกันเลย
นั่นน่ะสิพี่ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ2 ปีได้แล้วไหมเนี่ยเสียดายเนาะวันนี้ไม่ได้หน้าไปอีฟมาด้วยอ่ะ
อืมแล้วงานที่ใหม่เป็นไงบ้างโอเคไหม
ก็ดีนะคะพี่อยู่ใกล้บ้านหนูด้วยสวัสดิการก็โอเค
อืมแต่ว่าที่ทำงานก็โอเคเนาะเพื่อนร่วมงาน
โอ้ยอิ่ม เช็คบิลนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูสแกนไปก่อนนะ
อ๋อ ได้ได้ได้
เรียบร้อยเดี๋ยวบิลวันนี้หนูส่งมาในแชทพี่นะ
ส่งมาเลยโทรศัพท์พี่อยู่ในรถอะเดี๋ยวโอนให้
อ่ะเล่ามาเรื่องเมาส์เนี่ยขอให้บอกพี่พร้อมหาเปาเป้เสมอ
หนูนี่คันปากมากอยากเมาเรื่องพี่หมวยใจจะขาดแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะก็วันก่อนพี่เห็นเราสองคนลง story ไปกินข้าวด้วยกันมาไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงพี่เชื่อไหมจนถึงทุกวันเนี้ยพี่หมวยยังไม่โอนค่าข้าวให้หนูเลย
หมวยทำแบบนี้กับเปาเป้ด้วยเหรอ แกล้งลืมมาดิถ้าเปาไม่ทวงนะมันก็จะเนียนกินฟรีไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงสิพี่เห็นนะนัดใครก็ใช้มุกนี้ตลอดจ่ายเองไม่เป็นชอบให้มีคนเลี้ยง
โหทุเรศอ่ะนี่ขนาดเขาโตกว่าหนูนะหนูยังไม่เคยหวังให้เขามาเลี้ยงเลย
นี่ก็วัยทำงานกันหมดแล้วนะจะมารอให้คนอื่นเขาเลี้ยงทำไมอ่ะคนอื่นเขาก็ทำมาหากินเก็บเงินกันเองหมดละ
ทำแบบเนี้ยใครจะกล้าไปนัดเจออีกล่ะ
ก็นั่นน่ะสิพี่ก็ไม่เข้าใจสำนึกหน่อยเหอะอย่าไปเป็นภาระใครเขาเลย เอออุ้มเมื่อวานฉันไม่เจอเปามาเว้ยรู้ป่ะขนาดเปายังโดนหมวยเนียนกินฟรีเลยอะ
แย่ว่ะ เมื่อไหร่จะเลิกทำตัวแบบนี้สักที ขี้งกแล้วมันมีขอบเขตหน่อยเถอะ
เงินที่พี่หมวยฝากหนูซื้อของหนูก็ยังไม่ได้คืน แต่ว่าหนูก็ไม่กล้าทวงพี่เขา
เฮ้ย นี่มันไม่เรียกขี้งกแล้วนะมันเรียกขี้โกงแล้ว
โห นี่ขนาดน้องเป็นเด็กฝึกงานนะ ตัวเองทำงานมีเงินเดือนแท้ๆทำไมทำแบบนี้วะ
อะไรของเขาวะนี่ตอนนี้โดนกันทั้งบริษัทแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรนะปิม เดี๋ยวพวกพี่ช่วยทวงให้ นี่หมวย แกจ่ายค่าของฝากปิมยังอะ
เออ ฉันลืมอ่ะ ส่งมาในแชทหน่อยสิ
ส่งไปแล้วเมื่อไหร่จะอ่านล่ะเปิดสแกนตรงนี้เลยก็ได้นะน้องเอาให้พี่เขา
อืม โอนละ
แหม ถ้าไม่ทวงเนี่ยก็เนียนเลยเนาะ
เออพวกแก ฉันอยากไปกินส้มตำร้านนั้นอีกอ่ะ
จะไปวันไหนอ่ะพวกฉันไปด้วยได้นะแต่ไม่เลี้ยงนะคะใครกินก็ช่วยกันจ่าย
เออ ฉันไม่กินก็ได้
แต่ปิมก็ใกล้ฝึกงานจบแล้วนี่ พาน้องไปเลี้ยงฉลองหน่อยดีไหม แต่ต้องหารสามนะ ถ้าไม่หารเนี่ยก็ตามกินเองที่บ้าน
ไปก็ได้
โอเค เออหมวย แกจ่ายไปก่อนได้ปะ
อ้าว ทำไมพวกแกไม่จ่ายอ่ะ
เออฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มา
อุ้ย ฉันก็ลืมโทรศัพท์อะ
ปิม มีก่อนปะใส่ไปก่อนดิ
เฮ้ยแก เราพาน้องมาเลี้ยงนะจะให้น้องจ่ายก่อนได้ไง แกอะสำรองไปก่อน
ถ้าไม่อย่างนั้นก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องออกจากร้าน
อืม ทำไงได้อะ
625หาร3คนละ208.3งั้นพวกแกโอนมา210ก็ได้
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวรอพวกฉันถึงออฟฟิศก่อนนะ
พวกแกโอนเงินให้ฉันได้ยังเนี่ย เมื่อไหร่จะคืน
แหม นี่ผ่านไปยังไม่ถึงวันเลย ทวงแล้วเหรอ
แล้วคนอื่นที่เขาโดนแกดองไปเดือนๆอ่ะ เคยคิดบ้างไหมว่าเขาก็มีเรื่องใช้เงินเหมือนกัน ไหนๆก็เปิดมาแล้วงั้นขอด่าเลยแล้วกันนะ เลิกใช้สักทีเถอะไอ้คำว่าเลี้ยงได้ป่ะของแกอะเป็นขอทานเหรอ
นั่นดิ ก็ทำงานมีเงินเดือนกันหมดทุกคน ทำไมต้องรอให้คนอื่นมาเลี้ยงด้วยอ่ะ
ออกก่อนก็ต้องจ่ายตังค์คืนสิ ไม่ใช่มันเนียนร้อยให้เขาลืมแล้วตัวเองจะได้กินฟรีอ่ะ
คือถ้าแกมีปัญหาเรื่องเงินจริงๆ แล้วนานๆให้พวกฉันเลี้ยงทีเนี่ย มันก็โอเคนะ แต่เนี่ยเล่นให้พวกฉันเลี้ยงทุกรอบ แบบนี้มันก็ไม่ไหวปะ
ความเกรงใจมันอยู่ที่ไหน เคยคิดจะเลี้ยงคนอื่นเขาคืนบ้างไหม
โอ้ ฉันรู้แล้วนะเราจะโอนคืนได้หรือยัง
ไม่ต้องกลัวว่าพวกฉันจะไม่โอนคืนหรอกนะ พวกฉันไม่ได้ไร้จิตสำนึกแบบแก
อุ๊ย แรงนะ แต่เรื่องจริงอะดิ
สแกนมาสิ
หิวอ่ะ สั่งอะไรมากินกันปะ เออดิ
เลี้ยงปะ แล้วพวกแกอยากกินไอติมไหมฉันว่าจะทำขายอ่ะ
เอ้าแล้วแซนด์วิชอะ
ขายไม่ค่อยดีอ่ะฉันก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นไอติมแทนพวกแกเอาไหม
อืมไม่เอาอะรอบเดียวพอเข็ดไปอีกนานเลยแต่ถ้าฉันอยากกินนะฉันไปซื้อในมินิมาร์ทดีกว่า
งั้นเย็นนี้เราไปกินส้มตำกันไหม
อืมอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยจ้ะ ฉันไม่เอาด้วยนะ ขอบาย
โอ้ยไปเถอะนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองก็ได้แค่นี้ก็จะไม่มีคนไปไหนกับฉันอยู่แล้ว
ปรับปรุงตัวเองก่อนเถอะ เดี๋ยวก็คงมีคนไปกับแกเองแหละ
ก็ปรับปรุงอยู่นี่ไงฉันรู้สึกผิดแล้วจริงๆพวกแกเพิ่งเลิกคบฉันนะ
ขอดูพฤติกรรมก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึง
สั่งอะไรกินกันเถอะอีฟ
อืม
แกกินอะไรอ่ะ